ย้อนไปในอดีตกาลอันมืดมิด ณชายป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านขนานนามว่า ดงกยาง ดินแดนแห่งนี้มิใช่ป่าธรรมดา หากแต่เป็นที่สถิตของสิ่งเร้นลับและอาถรรพ์ที่ยากจะยังถึง ภายในดงกยางอันรกทึบ ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ขนาดใหญ่ดุจงูยักษ์เลื้อยพัน มีแมกไม้สูงเสียดฟ้า ที่น้อยคนนักจะกล้าก้าวล่วงเข้าไป ที่ใจกลางดงลึกลับแห่งนี้ มีบึงน้ำขนาดใหญ่ซ่อนตัวอยู่ และในบึงน้ำนั้นเอง คือที่อยู่อาศัยของเต่าใหญ่ดงกยาง เต่าที่มีขนาดมหึมา ผิวหนังตะปุ่มตะป่ำราวกับหินผาโบราณ ดวงตาของมันแดงก่ำราวถ่านไฟที่พร้อมจะลุกโชนเมื่อยามโกรธแค้น ไม่ใช่เต่าธรรมดาทั่วไป หากแต่เป็นเต่าศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเฝ้าดูแลโดยพรายเฝ้าดง วิญญาณบรรพบุรุษผู้แก่กล้าที่คอยปกป้องคุ้มครองผืนป่าและสรรพชีวิตในดงกระยางแห่งนี้ ชาวบ้านเล่าขานกันปากต่อปากว่า ดงกระยางแห่งนี้เป็นเขตหวงห้าม ใครที่บังอาจล่วงล้ำเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต มักจะประสบพบเจอแต่เรื่องราวแปลกประหลาด บางหลงทางจนหาทางออกไม่เจอ บางก็เห็นเงารางๆของสิ่งลี้ลับเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้ บางก็ได้ยินเสียงคร่ำครวญโหยหวนจากส่วนลึกของป่า แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ อาถรรพ์ของเต่าใหญ่ที่ถูกคุ้มครองโดยพรายเฝ้าดง มีเรื่องเล่าสยองขวัญว่า หากใครคิดจะจับเต่าใหญ่ดงกระยางไปเป็นอาหารหรือนำไปขาย คนผู้นั้นจะต้องประสบกับชะตากรรมอันน่าสะพรึงกลัว บางก็ว่าถูกเต่าลากลงไปในบึงน้ำอันลึกจนหาศพไม่เจอ บางก็ว่าถูกพรายเฝ้าดงตามรังควานจนต้องเสียสติ กลายเป็นคนวิกลจริต เดินเร่ร่อนไปมาตามหมู่บ้าน ท้องทุ่ง และถนนหนทาง จนในที่สุดก็เสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ด้วยเหตุนี้เอง ไม่มีใครกล้า แม้แต่จะเฉียดเข้าไปใกล้ดงกระยางเพื่อจับเต่าใหญ่แห่งนี้อีกเลย หลายปีผ่านไป ชื่อเสียงของเต่าใหญ่ดงกระยาง และความน่ากลัวของพรายเฝ้าดง ก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นตำนานที่ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าที่จะล่วงเกิน แต่กาลเวลาก็ไม่เคยปราณี แม้แต่ตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่อาจหยุดยั้งความโลภของมนุษย์ได้ กระทั่งวันหนึ่ง กลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งจากหมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความใจกล้าบ้าบิ่น และไม่เกรงกลัวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ได้ตัดสินใจท้าทายอาถรรพ์แห่งดงกะยาง พวกเขาหัวเราะเยาะเย้ยเรื่องเล่าของชาวบ้าน และยืนกรั่นว่า เรื่องราวของเต่าศักดิ์สิทธิ์และพรายเฝ้าดงเป็นเพียงนิทานหลอกเด็กเท่านั้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะจับเต่าใหญ่ไปขายเพื่อหวังผลกำไรอันมหาศาล กลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคน พร้อมด้วยอุปกรณ์จับสัตว์ครบมือ จึงมุ่งหน้าเข้าสู่ดงกะยางในยามพรมค่ำ บรรยากาศภายในดงกะยางในยามนั้น มืดมิดจนน่าขนลุก เสียงจักจั่นเรไรดังระงมแข่งกับเสียงหายใจของพวกเขาเอง กิ่งไม้เสียดสีกันดังหวีดหวิว ราวกับเสียงกระซิบจากเบื้องบน แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาถูกบดบังด้วยเรือนยอดไม้หนาแน่น ทำให้ทุกย่างก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความระแวง พวกเขาพยายามไม่สนใจเสียงแปลกๆที่ดังแว่วมาเป็นระยะระยะ เสียงฝีเท้าของสัตว์ที่กำลังย่องเบา หรือเสียงกระซิบปริศนาที่ดังราวกับมีใครเรียกชื่อพวกเขาจากเงามืด หลังจากเดินลึกเข้าไปในป่าได้ไม่นาน พวกเขาก็พบกับบึงน้ำขนาดใหญ่ใจกลางดงกระยาง ตามที่ชาวบ้านได้เคยเล่าขานไว้ น้ำในบึงนั้นดำมืดจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง สะท้อนเงาของต้นไม้ใหญ่ และดวงดาวที่ส่องประกายริบหรี่ ราวกับเป็นประตูสู่ห้วงมิติอื่น ลมฝนพัดโชยมาปะทะกาย พัดผ่าเอาไอเย็นชื้นและกลิ่นสาบของดิน และซากพืชซากสัตว์เข้ามาพร้อมกับกลิ่นประหลาดบางอย่างที่ทำให้ขนหัวลุกชัน พวกเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่สามารถรับรู้ได้ด้วยความรู้สึก แล้วแล้วสิ่งที่พวกเขาตามหาก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เต่าใหญ่ดงกระยาง ตัวมหึมา กำลังนอนหลับไหลอยู่ริมบึง ตัวของมันใหญ่กว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้มาก ผิวหนังที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำและคราบโคลน ดูราวกับชุดเกราะโบราณที่ผ่านกาลเวลามานับพันปี ดวงตาของมันปิดสนิท แต่สิ่งใดในความเงียบสงัดรอบตัวกลับทำให้พวกเขารู้สึกถึงสายตาที่กำลังจ้องมองจากที่ใดที่หนึ่ง พรายเฝ้าดง ด้วยความฮึกเหิมที่ผสมปนเปกับความหวาดกลัว กลุ่มชายฉกรรจ์ไม่รอช้า พวกเขาช่วยกันจับเต่าใหญ่ด้วยความยากลำบาก เนื่องจากขนาดและน้ำหนักของมัน การดิ้นรนของเต่าทำให้พื้นน้ำปั่นป่วน เสียงน้ำกระชอกดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วดง บรรยากาศรอบข้างยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับธรรมชาติกำลังโกรธแค้น ทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องโหยหวนของพรายเฝ้าดงก็ดังก้องป่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่มาจากส่วนลึกของโลกวิญญาณ เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเจ็บปวดที่ถูกรบกวน เสียงนั้นทำให้กลุ่มชายฉกรรจ์ถึงกับหยุดชะงัก ตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว ขนลุกชันไปทั้งตัว ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบคั้นหัวใจของพวกเขาให้หยุดเต้น แต่ด้วยความโลภที่เข้าครอบงำ พวกเขากลับเลือกที่จะไม่สนใจเสียงเตือนนั้น และใช้กำลังทั้งหมดลากเต่าใหญ่จากบึงน้ำได้สำเร็จ พวกเขามัดเต่าอย่างแน่นหนาด้วยเชือกขนาดใหญ่ และแบกมันออกจากดงกระยางไปอย่างทุลักทุเล ในขณะที่ก้าวออกจากป่า เสียงกรีดร้องของพรายเฝ้าดงก็ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดทาง ราวกับเป็นคำสาปที่ถูกประทับลงบนจิตวิญญาณของพวกเขา หลังจากนำเต่าใหญ่ไปขายให้กับพ่อค้าในตลาดมืดได้สำเร็จแล้ว กลุ่มชายฉกรรจ์ก็ได้รับเงินก้อนโตตามที่พวกเขาต้องการ ความสุขจากทรัพย์สินที่ได้มาอย่างผิดบาปนั้นอยู่ได้ไม่นาน คืนนั้นเอง เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวก็เริ่มต้นขึ้น สมาชิกคนแรกของกลุ่มชายฉกรรจ์เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาเดินไปมาอย่างเลื่อนลอย พูดจาไม่รู้เรื่อง เพ้อพกถึงเต่าใหญ่และเสียงกรีดร้องในป่า ดวงตาของเขาเบิกโพลงราวกับเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ร่างกายผายผอมลงอย่างรวดเร็ว สีหน้าซีดเซียวราวกับคนไร้วิญญาณ ไม่กี่วันต่อมา สมาชิกคนที่สองก็เริ่มมีอาการคล้ายกัน เขาเอาแต่หัวเราะและร้องไห้สลับกันไปมา บางครั้งก็วิ่งหนีไปตามท้องทุ่ง ราวกับถูกอะไรบางอย่างไล่ตาม แล้วก็กลับมานั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่มิอาจหาคำมาอธิบายได้ อาการเหล่านี้ลุกลามอย่างรวดเร็วไปยังสมาชิกที่เหลือทั้งหมด ทุกคนกลายเป็นคนเสียสติไปทีละคน สภาพของพวกเขาดูไม่ได้ พวกเขาเดินไปมาอย่างไม่มีจุดหมาย เปลือยกายล่อนจนตามถนนหนทาง พูดจาไม่รู้เรื่อง น้ำลายฟูมปาก ดวงตาเหม่อลอยไร้แวว ทุกคนไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติอีกต่อไปแล้วครับ ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาเมื่อเห็นสภาพของกลุ่มชายฉกรรจ์ พวกเขาต่างรู้ดีว่านี่คือบทลงโทษจากพรายเฝ้าดง ผู้พิทักษ์เต่าใหญ่ดงกระยางนั่นเอง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้พวกเขา เพราะเชื่อว่าวิญญาณร้ายจากดงกระยางได้สิงสู่ในร่างของพวกเขาแล้วครับ ภาพของกลุ่มชายฉกรรจ์ที่กลายเป็นคนบ้าใบ้ไร้สติ เป็นอัมพาตทางจิตใจ ตกเป็นทาสของความวิกลจริตไปตลอดชีวิต กลายเป็นเครื่องเตือนใจอันน่าสะพรึงกลัวสำหรับทุกคนที่คิดจะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือธรรมชาติ นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในดงกระยางเพื่อจับเต่าใหญ่อีกเลยครับ ชื่อเสียงของเต่าใหญ่ดงกระยางและพรายเฝ้าดง กลายเป็นตำนานอาถรรพ์ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มาพร้อมกับเรื่องราวอันน่าขนหัวลุกของกลุ่มชายฉกรรจ์ผู้ไม่เคารพต่ออาถรรพ์ของธรรมชาติ ผู้ที่ต้องชดใช้ด้วยชีวิตที่เหลืออยู่กับการเป็นคนวิกลจริตเป็นบ้าใบ้ไปตลอดกาลครับ